นี่ลายราหูอมจันทร์
จ้ะ มันก็ฐานตัวเดียวกันล่ะฐานตัวผีเสื้อ จ้ะเขาจะเอาตาปลา กับลายผีเสื้อมาเข้าใส่กัน แล้วเอิ้นราหูเขาจะตั้งว่า มันเป็นราหูอมจันทร์
แต่
มีอยู่หาเส้นเราเป็นสาม นี่คือหางปลาอันนี้หางปลา
มีค่าให้กิน
อันนี้ก็หางปลาคือกัน
ถ้าทีหลังก็เสีย
ทับสาม
โอ้จาง
ทับสอง ยกขึ้นห้า ขาวสาม
ข่อยเฮ็ดข่อยจักตัวข่อยว่าข่อยกินข้าวแล้วข่อยสิขูดตัว
ใส่สารยังไง
แล้วเจอในตรงนี้สารข่อยบ่ทันคนก็สิ
นี่ก็เรียกลายผีเสื้อ
เขาว่าจะสารไป
ลายผีเสื้อแล้วมันก็จะมาประกอบกัน
เฮ็ดแล้วกันขูดขูดขูดสารสารเอาไว้เฮือนแม่นี่คือมันหอมอยู่
คล้ายๆคือเฮาตำมั่ว เฮาสิผสมผสานแต่ละชิ้นมาใส่กัน
เขาสารเขาก็
จ้ะมันยังสิออกมาลายต่างๆมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนี่แหละแต่ว่าเฮามาผสมผสาน
สาร 27ให้แม่ เขาบอกเขาบ่มักนะเขามักแต่สารกูแม่เขาไปพูดเอาแม่ดอก
ผู้ใด
มันโต ข้านเฮ็ดนะ
ผู้ใดมีเปีย
ไป
อีเพีย
ตัวนี้แล้วบัดนี้
ข้านเฮ็ดนะ
มันจะมาขึ้น
แต่เพื่อนอื่นว่าข้านเฮ็ด
เฮ็ดให้น้อง
จะมาขึ้น ตัวนี้ก็
แต่น้องเขาบอกอะไร
นี่มันจะเป็นตาปลาเด้
น้องเขาจะจักหน่วยจักหน่วยเขา
ไม่เอื้อนตาปลา
เขาก็ว่าเรื่องใครเป็นยังไง แต่น้องคนอื่นหัวปังหัวปังเลย แต่คุ้มหัวอื่นไม่ใช่เขาก็บอกมาเขาก็
มันมีกลุ่มสตรีเขา จ่ายเบิดแล้วเงิน
เป็นตาปลา
เขาก็นึกคือแบบ
เงินกลุ่มสตรี
ยัง
เงินกลุ่มสตรีเขาหาก็ขึ้นเบิดแล้ว ได้เบิดแล้ว
จะเป็นตาปลา ทับสามสาม ขาวหนึ่งดำหนึ่ง
เขาว่ามือได้ก็มือนั้นเป็นบ่
ขาว
ของเขา ไอ้ยิงที่ยังหาไปได้บ่
เดี๋ยวเสียตัวนี้กลับไป ตัวนี้กลับ หนึ่ง ขาวหนึ่ง ดำหนึ่ง
ไปมันได้เงิน5,000 6,000เหลืออยู่5,000มันมีบ่เหลือพอหาดอก
ลายผีเสื้อลายผีเสื้อกับ
เขาไปเลยคนนี้เขา
ตาปลา มาผสมผสานกัน
หืม
ไปเลยไปหาคน
นี่ก็เลยเรียกว่าราหูอมจันทร์
เอาเงิน